สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพาไปตามติดเลขในอ่างน้ำมนต์ของท่านฤาษีเณรธาตุพุทธคุณกันต่อครับผม หลังจากงวดที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ลาภกันไปอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ไม่การเสียเวลาครับผม ก็เดี๋ยวเราลองไปติดตามกันดูครับ ว่าเลขในอ่างน้ำมนต์ของงวดวันที่ 1 มิถุนาที่จะถึงนี้ครับผม มีเลขอะไรอยู่ในอ่างมั่งครับผมครับ ไปเลยครับผม ไปดูกันครับ ก็ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของงวดวันที่ 1 มิถุนาที่จะถึงนี้ครับผม ก็โดดเด่นอยู่ 3 ตัวครับผม 2 ตัวก็มี 4 9 ครับผม ส่วน 3 ตัวครับผม ก็มี 8 5 2 ครับผม แล้วก็ 5 2 3 ครับผม แล้วก็อีกตัวครับผมที่ผมชอบมากเลยครับผม ก็คือ 853 ครับผม ก็ทุกคนชอบแบบไหนก็ลองเอาจับคู่กันดูครับผมครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รับโชครับลาภของงวดวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับผมครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ